น้องสาวลงผ่านรอบที่ 7 ค่ะ สู้ที่สุด โอ้โห มาดามยินดีด้วยนะคะ ชัยชนะจะเป็นของคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะ อันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ แต่มาดามบอกไว้ก่อนนะคะว่าบางคนน่ะลงผ่านรอบที่ 7 รอบที่ 8 เนี่ย อันนี้มีจริงนะคะ มาดามก็อยากจะยกคอมเมนต์นี้ขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจนะคะ กับเพื่อนๆของเราที่ลงแล้วไม่ผ่าน แล้วหลายคนก็สอบถามเข้ามาว่า แล้วถ้าลงซ้ำๆหลายๆรอบเนี่ยมันจะมีโอกาสผ่านไหมนะคะ จริงๆมันก็มีนะคะ เหมือนน้องคนนี้ค่ะที่มาเขียนคอมเมนต์บอกนะคะ ก็คือเขาผ่านรอบที่ 7 นะคะ แต่แน่นอนนะคะมาดามบอกไว้ก่อนนะคะว่าการลงทะเบียน KETA เนี่ย ยิ่งเราลงบ่อยเนาะสกอร์หลังบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าตม.เข้าไปเช็คเนี่ยเขาก็จะเห็นทั้งหมดเลยค่ะว่าเราลงมาแล้วกี่รอบนะคะ แล้วโอกาสที่ไปเราจะติดตม.หรือไม่ติดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เอาเป็นว่านะคะมาดามก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับใครที่อยากลงอีกแล้วทักมาถามว่าลงซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยมันจะมีโอกาสผ่านไหมมีนะคะ จริงๆก็มีหลายคนนะคะที่ผ่านแต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนค่ะ และถ้ารอบไหนที่ผ่านง่าย คือรอบแรกนะคะ รอบแรกนะคะเป็นรอบที่ผ่านง่ายที่สุดแล้วนะคะ บางคนนะคะ หลังจากที่มันไม่ผ่าน รอ 3 วันแล้วมาลงใหม่ผ่านรอบที่2นะคะแต่บางคนลงแล้วลงอีกนะคะ จน 6 รอบก็ไม่ผ่านจนมาผ่านรอบที่ 7 นะคะ เหมือนน้องคนนี้นะคะ หรือบางคนลงไปแล้ว 3 รอบไม่ผ่านทิ้งไปเป็นเดือนหลายเดือนนะคะ แล้วก็กลับมาลงใหม่ถึงผ่านแบบนี้ก็มีนะคะ หรือบางคน ในเมื่อมันไม่ผ่านแล้วไปทำพาสปอร์ตใหม่นะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาลงใหม่นะบางคนก็ไปผ่านในแบบนี้นะคะ แต่บางคนก็ใช้พาสปอร์ตเล่มเดิมนะคะ ดังนั้นไม่มีกฎตายตัวค่ะว่าทำแบบไหนจะผ่านนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งคนที่ผ่านแบบไม่ผ่านปุ๊บมาลงใหม่เลยพรุ่งนี้นะคะ แล้วผ่านแบบนี้ก็มีนะคะ หรือบางคนอยากที่จะรอก็รอดังนั้น อันนี้มาดามตอบไม่ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าใครที่รับความเสี่ยงได้นะ ถ้าอยากลงก็ลงแต่ถ้ารู้สึกว่าโอ้โห ถ้าลงแล้วแล้วเขาก็มีประวัติของเราไปแล้วกดติดตม.ก็ไม่ต้องลงนะคะ เพราะทุกอย่างคือความเสี่ยงค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะ คิดว่ามันมีไหมนะคะมาดามก็ยกตัวอย่างให้เห็นแล้วนะ จริงๆก็มีอยู่หลายเคสอยู่เหมือนกันนะคะ แต่แน่นอนนะ ถ้าผ่านง่ายมันคือรอบแรกนะคะ ถ้าไม่พร้อมเสี่ยงไม่ต้องลง ไม่ต้องบินประเทศนี้นะคะ เพราะยังไงนะคะ แม้ลงผ่านแล้วก็ต้องมาเสี่ยงลุ้นเอาที่หน้าด่านตม.นะคะใครที่ ไม่ยอมแพ้นะคะ ก็ไปหาวิธีนะคะ ลงเองนะคะ ลงเองก็จะได้ประหยัดเงินเนาะ แต่สำหรับคนที่ลงไม่เป็นนะคะ อันนี้มาดามรับลงทะเบียน KETA ใครสนใจก็ทักมาได้ที่คอนแทคของมาดามได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีแถมฟรีแผนทริปท่องเที่ยวด้วยนะคะ ใครสนใจทักที่คอนแทคเลยค่ะ